Modern Night TV ดี Documentary เสนอ
จะไป
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับทุกบ่ายโมงครึ่งวันเสาร์พบกับสาระบันเทิงอารมณ์ดีของคนขี้สงสัยบางอ้อครับและสถานีบางอ้อแห่งนี้นะครับก็จะพาท่านผู้ชมไปยังจุดหมายปลายทางของทุกคำถามและทุกข้อสงสัยอย่างแน่นอนนะครับสำหรับวันนี้นะครับแฟนรายการบางอ้อที่ชื่นชอบหนังแอคชั่นหนังบู๊ห้ามพลาดนะครับตายเถอะ การต่อสู้ของพระเอกกับผู้ร้ายในฉากต่อสู้ที่ดุเดือดสมจริงเป็นสิ่งที่ผู้กำกับทีมงานและนักแสดงทุกคนต้องฝึกซ้อมกันมาอย่างหนักนะครับโดยเฉพาะนักแสดงแทนหรือที่เราเรียกกันว่าสตันแมนนะครับเรื่องราวเบื้องหลังของพวกเขาจะเป็นอย่างไรเราไปถึงบางอ้อกับบูสนั่นจอถึงบางอ้อสตันไทย โอ้ นินจาข้าวโพด
กิจการรุ่งเรืองดีนี่หว่า
ก็ดี
แล้วของล่ะครบป่ะ
ของมีอยู่แล้วเว้ย แล้วเงินเหรอวะ
เฮ้ยตังค์เว้ย เช็คดูของสิ
เก็บ
ทำไมมึงไม่รอเองวะ
ผมไม่เสพยาไม่ดูดบุหรี่กินเหล้าครับ
อ่ะ
เก็บสิวะ มือกู
เดินลงมา
ขอโทษทีที่มาช้า วันนี้บางอ้อจะพาท่านผู้ชมมาสัมผัสกับชีวิตคนเบื้องหลังหนังแอคชั่นที่ไอยราสถาบันสอนและบ่มเพาะสตันแมนชั้นแนวหน้าของเมืองไทยซึ่งสถานที่แห่งนี้นับเป็นแหล่งรวบรวมครูผู้ฝึกสอนวิชาการต่อสู้ที่เรียกได้ว่าระดับมืออาชีพและระดับโลกเลยก็ว่าได้นะครับโดยเฉพาะอาจารย์ท่านนี้ซิฟูจอห์น เขาเคยร่วมงานกับผู้ที่มีชื่อเสียงระดับโลกมากมายไม่ว่าจะเป็นบรูซลีหรือแม้แต่แจ็คกี้ชานหรือเฉินหลงและร่วมงานในภาพยนตร์ระดับฮอลลีวูดมาแล้วนับไม่ถ้วน
ท่านผู้ชมครับไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะครับการจะเป็นสตันแมน ถ้าจะให้ถึงบางอ้อนะพี่ใหญ่ วันนี้ผมคงต้องลองฉากแอคชั่นดูสักที
อ๋อพี่หนุ่มอยากลองดูซิว่าผมจะทำให้พี่หนุ่มเป็นพระเอกได้ไหม
ถ้างั้นเดี๋ยวเราไปถึงบางอ้อด้านในเลยครับ
ครับ
ช่วงหน้า บางอ้อฟิล์มภูมิใจเสนอ ฉากบู๊แอคชั่นสุดเร้าใจ ถึงบางอ้อ ช่วงหน้าห้ามพลาดเป็นเด็ดขาดนะครับ
ช่วงคนดีบางอ้อโครงการเติมฝันปันน้ำใจกับบสกวันนี้ เราขอนำเสนอเรื่องราวของแม่ครัวผู้ใจบุญนะครับ ผู้ที่ทำอาหารเลี้ยงนักศึกษายากจนป้าเล็กสีสะอาดหนูใจคง ไปติดตามช่วงนี้เลยครับ
ป้าเล็กสีสะอาดหนูใจคง อายุ 73 ปี แม่ครัวใจบุญที่เปิดร้านขายอาหาร อยู่ในรั้วคณะวนศาสตร์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ระยะเวลากว่า 40 ปี ที่ป้าเล็กขายอาหารอยู่ในมหาวิทยาลัยแห่งนี้ทำให้เกิดผูกพันกับลูกค้า ซึ่งส่วนมากจะเป็นนักศึกษา จนเป็นเหมือนลูกเหมือนหลาน เมื่อรู้ว่านักศึกษาคนไหนมีฐานะยากจน ป้าเล็กก็ยินดีช่วยเหลือเลี้ยงอาหารกลางวันนักศึกษาเหล่านั้นครับ
ก็มีเด็กคนหนึ่งมาขอข้าวตั้งแต่ตี 4ถามว่าหนูจะไปไหนตั้งป่านนี้ขอข้าวห่อก็บอกว่าไปเกณฑ์ทหารไม่มีเงินป้าก็หยิบเงินให้พันก็ไม่ใช่น้อยแล้วนะบอกเอาไปเถอะลูกไปไม่ต้องเอาข้าวเอาข้าวไปก็ไปกินกลางทางตั้งแต่บัดนั้นป้าก็เลยถามรุ่นพี่รุ่นพี่มีทุกรุ่นอ่ะ ก็เลยให้มาทำบัตร
ทุกๆเช้าป้าเล็กต้องตื่นตั้งแต่ตี 1ออกไปจ่ายตลาด กลับมาตั้งร้านขายอาหารในเวลาตี 4เพื่อให้ทันเวลาอาหารเช้าของนักศึกษา
ก็ปกติเขาจะให้เทอมเดียว แต่ว่าป้าเล็กเขาก็ให้กินไปเรื่อยจนจบเลยครับ ต้องตั้งใจเรียน ครับให้คุ้มกับ ค่าข้าวที่เขาให้เรากินมากๆ
ด้วยความมีเมตตาและเอื้ออาทรของป้าเล็ก แม่ครัวใจบุญท่านนี้ทำให้เราเห็นว่าสังคมไทยยังมีคนที่มุ่งมั่นตั้งใจทำความดีอยู่นะครับ บริษัทบริหารสินทรัพย์กรุงเทพพาณิชย์จำกัดหรือบสก.จึงขอร่วมเติมฝันปันน้ำใจ มอบเงินช่วยเหลือจำนวนหนึ่งให้กับป้าเล็กสีสะอาดหนูใจคง เพื่อเป็นทุนในการต่อยอดอาชีพ และสร้างสรรค์ความดีต่อไปครับ
อยากจะทราบว่าเวลาพิธีแต่งงานนะครับทำไมถึงต้องมีการรดน้ำสังกันด้วยครับ
ภาพและเหตุการณ์ที่ท่านผู้ชมจะได้ชมต่อไปนี้นะครับ คือเรื่องราวเบื้องหลังการทำงานของทีมสตันแมนระดับแนวหน้าของเมืองไทยนะครับ ที่พวกเขายินยอมเปิดเผย เบื้องหลังเบื้องลึกการทำงานของพวกเขาอย่างหมดเปลือก จะเป็นอย่างไรไปถึงบางอ้อช่วงนี้เลยครับ คุณผู้ชมครับ ต่อจากนี้ไปจะเป็นการถ่ายทำฉากคิวบูแอคชั่น ซึ่งผมได้รับบทเป็นพระเอกของเรื่อง ชื่อว่า White Shadow จะสนุกและตื่นเต้นขนาดไหน เชิญชมพร้อมๆกันเลยครับ
ไวชาโดเหรอ จองล้างจองเผาไปถึงไหนวะ
ก็จะตามไปให้ถึงบางอ้อนั่นแหละ
เออ แน่จริงเข้ามาดิวะ
ขอโทษทีที่มาช้า
ไวชาโดเหรอ จะต้อง
จะตอนอะไรยังไม่ได้ตอน เราไม่ตอนหรอกของเรามันดีมากจะไปตอนทำไมนายมองหน้าหรือนายมองอะไรเรา นี่นะครับพอหลังจากนี้นะครับ ผมเมื่อกี้ทำแอคจะกระโดดไว้แล้วนะครับตอนนี้สตันแมนที่จะแสดงเป็นตัวผมนะครับเดี๋ยวเขาจะมา กระโดดแทนผมจากข้างบนลงมานะครับกระโดดแทนไวท์ชาโดโอ้โห เฮ้ยทำไมมันง่ายอย่างนี้ หนุ่มคงกระพันใช้ตัวแสดงแทนใช้สลิงใช้ทุกอย่าง เกือบจะไม่ได้แสดงเอง
Action นักแสดงพร้อม
พร้อมครับ
And action
เฮ้ย บอส บอส โอเคนะพี่บอส บอส ถ้าไม่ชอบใจอะไรกันก็ไปเคลียร์ข้างนอกเลยดีกว่าบอส มึงจะพ่น
3 2 action
กฎของการเป็นสตันแมนก็คือ การทำฉากที่อันตรายที่สุด ให้กลายเป็นฉากที่ปลอดภัยที่สุด แม้สิ่งที่บางอ้อกำลังนำเสนออยู่ในขณะนี้ จะดูรุนแรง และสามารถเกิดการผิดคิว เกิดอุบัติเหตุได้ทุกเวลา แต่บางอ้อก็มั่นใจครับ เพราะว่าได้รับการดูแลอย่างดี จากบุคลากรที่มีคุณภาพ ในวงการสตันแมนชั้นแนวหน้าของเมืองไทย
ลืม เทคที่5แล้วเนี่ยยังไม่ได้ความเลยอ่ะ คนละด้านมันผิดข้างป่ะวะเนี่ย อ๋อ
บางอ้อช่วงหน้ามาร่วมตื่นเต้นและเร้าใจไปกับฉากที่อันตรายแบบนี้พวกเขาทำอย่างไรจึงได้ดูสมจริงสมจังแบบนี้ ถึงบางอ้อช่วงหน้านะครับ
ช่วงนี้บางอ้อมีเคล็ดลับดีๆในการป้องกันโรคหลอดเลือดสมองมาฝากนะครับจะเป็นอย่างไรไปถึงบางอ้อช่วงนี้เลยครับ
ช่วงทันโรควันนี้ตอนการวินิจฉัยและรักษาโรคหลอดเลือดสมอง
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ทันโรควันนี้ วันนี้เรามีรายงานความคืบหน้าจากอาการของผู้ป่วยโรคหลอดเลือดสมอง เราไปติดตามความคืบหน้าจากคุณหลังเลนเลยค่ะ
ครับสวัสดีครับพี่สมชายครับ
สวัสดีครับ
ครับผมและตอนนี้นะครับเราก็อยู่กับพี่สมชายนะครับผู้ป่วยโรคหลอดเลือดสมองนะครับตอนนี้อาการพี่สมชายเป็นยังไงบ้างครับ
ตอนนี้ผมดีขึ้นเยอะเลยครับโชคดีที่ไปพบหมอทันเวลาแล้วก็ได้รับการผ่าตัดทันที พักฟื้นไม่นานก็กลับมาทำงานได้ตามปกติแล้วครับ
โอ้ยสุดยอดครับ
ขอแสดงความยินดีกับคุณสมชายด้วยนะคะ ยังไงช่วงนี้เราไปฟังคำแนะนำจากคุณหมอ เพื่อทราบถึงการวินิจฉัยและการรักษาโรคหลอดเลือดสมองกันก่อนดีกว่าค่ะ
ในเรื่องของการวินิจฉัยโรคหลอดเลือดในสมองนั้นก็อาศัยประวัติความเจ็บป่วยของคนไข้การตรวจร่างกายโดยแพทย์และการยืนยันด้วยการส่งภาพถ่ายทางสมองอีกทีหนึ่งถ้าในส่วนของการรักษาก็จะมีตั้งแต่การรักษาที่เป็นการรักษาจำเพาะเช่นในคนไข้ที่มีภาวะเลือดออกในสมองก็อาจจะมีการพิจารณาผ่าตัดเอาก้อนเลือดออกซึ่งทางโรงพยาบาลก็มีการผ่าตัดที่เราเรียกว่าการผ่าตัดโดยใช้ระบบนำวิถี ซึ่งเป็นการเปิดแผลผ่าตัดเฉพาะจุดทำให้มีความแม่นยำและสามารถทำให้ผู้ป่วยฟื้นตัวได้เร็วขึ้นถ้าเป็นกรณีที่เป็นโรคหลอดเลือดในสมองตีบตันถ้าคนไข้มาเร็วภายใน3ชั่วโมงนับตั้งแต่มีอาการก็อาจจะพิจารณา ให้ยาฉีดเข้าไปละลายลิ่มเลือดซึ่งจะช่วยลดโอกาสที่จะทำให้เกิดความพิการหรือเสียชีวิตในผู้ป่วยกลุ่มนี้ได้นอกจากนี้ก็จะมีการรักษาในส่วนอื่นๆเช่นการให้น้ำเกลือหรือยาและสารน้ำอื่นๆในปริมาณมากเพื่อเพิ่มการไหลเวียนของเลือดไปเลี้ยงสมองไปจนถึงเรื่องของการฟื้นฟูการทำกายภาพบำบัดเพื่อฟื้นฟูสุขภาพผู้ป่วย
ขอบคุณคุณหมอมากเลยนะคะที่ทำให้เรารู้เท่าทันโรคกันในวันนี้อย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
และคำถามนี้เนี่ยก็มาจากคุณหนุ่มสุรวุฒินะครับที่ถามกันเข้ามาว่าทำไมนะครับในพิธีแต่งงานเนี่ยต้องมีการรดน้ำสังกันด้วยนะครับ <laughs> การใช้หอยสังบรรจุน้ำนะครับก็เป็นความเชื่อของชาวไทยที่ได้รับจากธรรมเนียมประเพณีของศาสนาพราหมณ์นะครับซึ่งเชื่อว่าหอยสังเนี่ยเป็นสิ่งที่เป็นสิริมงคลเนื่องจากมีสีขาวครับนอกจากนั้นนะครับก็ยังเป็นหนึ่งใน4อย่างนะครับที่พระนารายณ์เนี่ยซึ่งเป็นเทพเจ้าของศาสนาพราหมณ์เนี่ยถือไว้ในพระกรของท่านนะครับถือว่าเป็นสิ่งที่อุดมมงคลสูงนะครับจึงถูกนำมาใช้ในงานมงคลต่างๆนะครับส่วนน้ำเนี่ยก็เป็นสัญลักษณ์ของความเป็นปึกแผ่นนะครับไม่มีการแตกแยกแล้วก็รวมตัวกันได้ตลอดเวลานะครับน้ำจึงเป็นสัญลักษณ์ในการอวยพรคู่บ่าวสาวนะครับให้ครองรักครองเรือนอย่างยั่งยืนตลอดไปชั่วลูกชั่วหลานยังไงล่ะครับ
ถึงบางอ้อแล้วครับ
ในฉากบู๊แอคชั่นต่างๆนะครับก็มักจะมีฉากสำคัญ หรือว่าไฮไลท์ฉากการต่อสู้ระหว่างพระเอกกับผู้ร้ายที่มักจะต้องใช้ตัวแสดงแทนที่มีความสามารถเป็นอย่างมากนะครับ พวกเขาต้องเรียนรู้และฝึกทักษะอะไรบ้าง เราไปถึงบางอ้อช่วงนี้เลยครับ
ทำฉากเสี่ยงที่สุด ให้ปลอดภัยที่สุด ความภูมิใจ ที่ใฝ่ฝันมาตั้งแต่เด็ก ว่าอยากจะเล่นฉาก ต่อสู้หรือฉากเสี่ยงตาย
กว่า 30 ปีในวงการหนังบู๊แอคชั่นในเมืองไทย ไม่มีใครไม่รู้จักพันนาฤทธิไกรนักแสดงและผู้กำกับคิวบู๊คนนี้ มุมมองและประสบการณ์ของเขา จึงมักถูกส่งต่อให้กับสตันท์แมนรุ่นน้องอยู่เสมอครับ
ข้อควรระวังของสตันท์คือ อย่าประมาทคิดจริงทำจริง เล่นจริงคำว่าจริงไม่ใช่ว่าคำว่าเสี่ยงนะครับคือความรู้สึกจากใจทำให้จริง แล้วความสำเร็จจะอยู่ไม่ไกล
ฉากนี้นะครับต้องเป็นฉากที่พระเอกเนี่ยขึ้นมาข้างบนนี้แล้วนะครับ แล้วก็ต้อง จัดการกับคนร้ายอีก2คนนะครับ ที่อยู่ด้านบนนี้ ทีมงานพร้อม พร้อมนะครับโอเคครับฉากนี้อันตรายมากครับเดี๋ยวเราไปอยู่ไกลๆนะครับ
กล้องพร้อม action
ท่านผู้ชมครับฉากต่อไปเป็นฉากสำคัญเรียกว่าเป็นฉากสำคัญที่สุดฉากหนึ่งเลยคนร้ายคนหนึ่งอยู่ในนั้นโดนไฟไหม้แล้วก็วิ่งร้อนพรวดพราดพรวดพราดออกมาก็คือสิทธิ์ นั่นเองนะครับ
สิทธิ์สตันแมนมากประสบการณ์ได้รับหน้าที่ในการเผาตัวครั้งนี้เขาจึงต้องเตรียมตัวในการทำร่างกายให้เย็นที่สุดขั้นแรกก็คือการแช่ตัวลงในถังน้ำแข็งและสวมเสื้อผ้าที่เปียกชุ่มจากนั้นจะใช้เจลทาให้ทั่วทั้งตัวโดยเน้นที่ศีรษะและใบหน้าเป็นพิเศษ
รอเอกแป๊บนึง Action เอาตัว ข้างล่างไปเลยไปเลยวิ่ง ดับหัวดับหัว ดับหัว
สิทธิ์เป็นไงบ้างสิทธิ์
ยังอยู่ไหม
โอเคไหม อ่อนนิ้วที
โอเคครับผม
โอเคครับ
อะไรให้ครับ
โอ้ สุดยอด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  โอ้ถือว่า ถึงบางอ้อเลย ถึงบางอ้อแบบ2 นิ้วเลยนะครับว่าโอ้โหกว่าจะได้แต่ละฉากที่เราไปดูในทีวีเนี่ยจริงๆแล้วมันแค่2 นาทีจะถึงหรือเปล่าก็ไม่รู้นะฉากต่อสู้ที่เราเซตกันทำงานกันทั้งวันนี่ โอ้โหเรียกว่าเหนื่อยยากลำบากนะกว่าคนดูจะได้ดูนะแต่ทีมสตันนี่ทำงานกันแบบเหนื่อยหนัก
ไปสิวะไปดิมันบ้ากับมึงนี่วะ ไอ้นี่ เฮ้ย เจอกูแน่
โอ้โห ฉากที่ถ่ายทำยาวนานและแสนเหน็ดเหนื่อยตลอดทั้งวันแต่ปรากฏอยู่บนจอภาพยนตร์เพียงแค่ไม่กี่นาทีเท่านั้นไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยนะครับคุณผู้ชมกับการเป็นสตันแมนมืออาชีพและนี่ก็คือสิ่งที่บางอ้อพาท่านผู้ชมไปตะลุยทะลุจอถึงบางอ้อกับเบื้องหลังฉากบู๊แอคชั่นของเมืองไทยนะครับ
ถึงบางอ้อ
ท่านผู้ชมครับสตันแมนนับว่ามีส่วนสำคัญเป็นอย่างยิ่งนะครับในการสร้างสีสัน สร้างความสนุกสนาน และสร้างความสมบูรณ์ให้กับภาพยนตร์ หรือว่าละครนั้นๆนะครับและถึงแม้ว่าพวกเขาจะต้องเจ็บตัวเสี่ยงชีวิต และเสี่ยงอันตรายขนาดไหน แต่พวกเขาก็ตั้งใจทุ่มเทให้กับงานที่พวกเขารักอย่างเต็มภาคภูมินะครับ เพราะความสุขในฐานะคนเบื้องหลังของพวกเขาก็คือ รอยยิ้มและความสนุกสนานของท่านผู้ชมทุกท่านอย่างไงนะครับสำหรับวันนี้หวังว่าท่านผู้ชมทุกท่านคงถึงบางอ้อพบกันใหม่วันเสาร์หน้า บ่ายโมงครึ่งโมเดิร์นไนน์ทีวีสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
บางอ้อเสาร์หน้า จะพาคุณผู้ชมไปพบกับเหล่าบรรดาสัตว์เลี้ยงสุดพิสดารที่อาจทำให้คุณผู้ชมต้องร้องยี้ในบางอ้อตอนสัตว์เลี้ยงแบบนี้เป็นเพื่อนซีได้ไงภาค2
ตายซะเถอะเยี่ยม โอเคนี่อย่างนี้นะฮะก็ใช้ลวด นะฮะคล้องแล้วก็มาเป็นลักษณะนี้เพราะฉะนั้นพอสมมุติว่าพระเอกเดินมาปุ๊บโดนผู้ร้ายขว้าง ท่านผู้ชมครับ ฝากรายการ บาง อ้อจะมากมายอะไรขนาดจะเล่นอะไรขนาดนี้